บันนี้เป็นครั้งที่สิบสาม ตรงกับวันที่22พฤศจิกายน2568ข้าพเจ้านางสาวรัชดาพรถวยถวยขอเปล่งวางวาจาสาธยายพุทธมนถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและเป็นอาจารย์บูชาแด่องค์พระคัมปฏิเทระเจ้าอ,องคหลวงปู่สําเร็จลุนหล,ล,ลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิช,ชาจินดามณีขอเทพเทพวดาเจ้าทั้งห,หลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของ ข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนตัยคคูบาอาจารย์และเทพเทวราทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสะยายมนตต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดาสามันตาจักรวาลสูอันตารากะชันตุเทวตาสาธรรมังมุนีราชัสะกสุนันตุสาขาโมขัดหางสักเกกาเมจารูเปคีริสิคาราตาเทจันตาริเควิมาในทีเปรัเทจาเมตะรูวานะค่ะหาเนเคหาวัตถุมหิเคเตปุมมาจายันตุเทวาชาราธาราวิสเมยคะคันทพนาค่ะ ตีนหันตาสันติเกยังมุนีวาราวาจนาสาโทเมสุนันตุธรรมสวานาการุอมยมพัทันตาธรรมสวานาการุอมยมพัทันตาธรรมสวานาการุอมยมพัทันตาบทสวนนามากาลสิทิคาถานโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจะกิริยาคาถานัจิเมสารนังอัญญังปุทโเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสธิเมโหตุสัพพธานัจิเมสารนังอัญญังธมโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสธิเมโหตุสัพพธานัจิเมสารนังอัญญังสังโฆเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสธิเมโหตุสัพพธา บทสวดมหาการุนิโกนาโถติอาธิกาคาถามาหาการุนิโกนาโถอัถยะสัพพปานินงปุเรตวะปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจะวเชนะมาโหตุสัพพุปัถวามหาการุนิโกนาโถหิตายะสัพพปานินงปุเรตวะปารมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจะวเชนะมาโหตุสัพพุปัถวามหาการุนิโกนาโถสุขายะสัพพาปานินงปุเรตวะปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจะวเชนะ มา้าหัวตูสับภูปะถวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสัมมายังพระขะาววัสเกสุวิหารติกะปิลาวัตุสมิมาหาวเนมหาตาภิกุสังเคะสัตถิงปัญจมาเตหิภิกุสตเตหิสัพเพวะอรันเตหิทัสสหิจโลกาทาตุหิเทวตาเยปุยนะสันนิปฏิตาโหติภะคขวันตังทัสไนภิกุสังคันจะอาทาโคจตุนังสุทาวัสกัยกานังเทวานางเอตธาโหเสียายังโขภะคะวัสเกสุวิหารติกะปิลาวัตุสมมิมาหาวเนมหาตาภิกุสังเคะสัตถิงปั จามาเตย์พิกุสตาตหิสะเภวะอรหันติหิทาสหิสโลกะทาตุหิเทวาตายเยปุยนะสันิปติตาโหติภะคะวันตังทัสสานายะพิกุสังกัรจัยันนุนามมยามปีเยนะภะคะวะเตนุปัสังกามยามะอุปสังกามิตตวะภะคะวะโตสันติเก ปจิคาถาปัสนยามาติอาราโคตตาเทวตาเสนยถาปีนามาภาราปุริโสสัมมันธิสัมมันชีตังวาภาหังภาสาเลยยะภาสาลิตังวาภาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทาเวสีสุเทเวสุอันตระหิตตาภาขวัโตปุระโตปปตุระหังสุอาราโคตตาเทวตาภาขวันตังอภิวาเทตวะเอกามันตังอัฐังสุเอกามันตัง ทิตาโคเอกาเทวตาภระขาวโตสันติเกอิมังค่ทางอาพาสีมหาสัมมาอยูปวานาสามีเทวกายะสมาคตาอาคตมหาอิมังธรรมะสัมมาอย่าทักิตายิวอปาราชิตตสังคติอาทาโคอปาราเทวตาภระขาวโตสันติเกอิมังค่ทางอาพาสีตตตะลาภิขโวสัมมาทาหังสุจิตังอัตโนอุชุกมังคสุสาราทีวะเนตานิขะเฮตาวาอิธิยานิรักขันติปันธิตาติอาทาโคอปาราเทวตาภระขาวโตสันติเกอิมังค่ทางอาพาสีเชตวาคีรังเชตวาปาริคังอินทักคีรังโอห จามาเมชาเตจารันติสุทามีมาราจักขุมมาตาสุทันตาสุสุนาคาติอัฏาขุอปาราเทวตาพระขาวโตสันติเกเอแมงคันหังอภาสีเยเกจิพุทธังสารนังคตาเสนาเตคามิสันติอปายะภูมิปหายะมานุสตังเทหังเทวกายะยังปรีปุเรสันติติอัทาขุพระาวะพิคุอามันเตสิเยปุยนะ พิกเวทัสสุโลกาธาตุสุเทวตาสานิปติตาโนติตถาคตังทัสสนายพิกุสังคันจเยปิเตพิกเวอาเหศุสุอติตบมาธานังอารหันตุสมมาสัมพุตเตสัมปิภะคขวันตานางเอตัปปารามียวะเทวตาสนิปติตาเหศุสุสยธาปีไมหังเอตาราหิเอตปิเตพิกเวพาวิสันติอาณาคตามัทานังอารหันตุสมมาสัมพุตเตสัมปิภะคขวัตานางเอตัปปารามียวะเทวตาสนิปติตาภาวิสันติสยธาปีไมหังเอตาราหิอาจิกิสามีเขวเทวะกายานังนาม น,า,น,า,นา,ามิตานามินิกิตตะยิสสามีพิขเวเทวกายานังนามินิเทศสามีพิขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกามานาสิการธาภาสิสามีติเอวันพันติเตติโคเตพิขุภะขวาโตัวปจาชสสุมภะข่าวเอตาทาัทธวะจัตสิโลกมามนุกัสสามี ยัถาภูมิมาติติตาทิตสิตาเยสิตาคิริคปาลังปะหิตตาสมาหิตาปูทูศิหาวาสลีนาโอมาห์สัมพิโนโอทัตมานัสสัสุทวิปัสสนามานาวิลาพิญโยปัญจัตสเตยตาวะเนกปิลาวะทธเวเตตตโตอมันตายิสัทสาวะเกศาสนและเตเทวกายาอภิกตรเตวิชานาถาพิโกเตอาจัปปมังกะลุงสุตตะวะพุทธศาสสานาเตสัมปาตุระหุยานังอมานุสสานาทัสานังอเปกิมสัตตมัทะคุงสหัสสังอัทฐสัตลิง สตารังเอเกสาหัสานังอมานุสานามัทธะขงอเปเกนันตมัทธะขงทิสสาสภะพุทธาอาหงตัจัสสะภังอภิญญาวะวัตเกตตวนาจักขุมาตโตอมัตตยิสราสาวะเกสัสเนระเตเทวกายาอภินกตาเตวิชานาถาพิกกโวเยวหังกิติยิสกิตายิสามิทีบราหิอนุปุพัสสตตาสหัสาวะยะขาภูมากับปิละวัฏวัฏ อิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสัสิโนมรธมนาอภิกรรมุพิภูนาสสมาติวนาชัสหาสาหิมาวตายะขานานาตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนมรธมนาอภิกรรมุพิภูณาสสมิติวนาสตากิลาติสาสยะขานะ นาตะวันิโนอิติมันโตชุติมันโตวนาวันโตยะสัตสิโลมุธมนาภิกมุงพิกุณาสามิติวนาอิเจเตโสลัสสหัสายะขานานาตะวันิโนอิติมันโตชุติมันโตวนาวันโตยะสัตสิโลมุธมนาภิกมุงพิกุณาสามิติวนาเมสามิตาปัญจสตายะขานานาตะวันิโนอิติมันโตชุติมันโตวนาวันโตยะสัตสิโนโมุธมนาอภิกมุงภีกุณาสามิติวนากุมพีโรราชาไหฮิโกเวปุรัสานิเมีสนาิญโยนางสตาสหัสสังยะขานัง ปีรูปาสติกุมพิโรวราชาคาิโกโสปาคาสามีติงว่านางปุริมันจ่าที่สังราชาทัตตะลโถปัสสติกันทัพานังอธิปติมหาราชายสัสิโสปุตตปิตาสาภาหาวอินทนามาภาปะราอิทธิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนโมทามนาอภิกกรรมุภีกุนังสามีติงว่านางทักกินันจ่าที่สังราชาวิโรโหตปัสสติกุมพัทนังอธิปติมหาราชายสัสิโสปุตตปิตาสาภาหาวอินทนามาภาปะราอิทธิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนโมทามนาอภิกกรรมุภีกุนังส มิติว่านางปัญชิมันจ่าที่สังราชวิรูปโคปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชยสสิโสปุตตปิตาสภาวอินทนามาภะปรายที่มันโตชุติมันโตวันาวันโตยัสสิโนมุทมนาภีกมุภีกุณาสามิติว่านางอุตตาลันจ่าที่สังราชากุเวโรตปัสสาสติกยขานังอธิปติมหาราชยสสิโสปุตตปิตาสภาวะอินทนามาภะปรายอิติมันโตชุติมันโตวันาวันโตยัสสิโนมุทมานาอภิกมุภีกุณาสามิติว่านาง ปุริมาทิสังฆตาลัโถทักกินเนนาวิรุหะโกปชิเมนาวิรูปะโคกูเวโรอุตตลังทิสังจตโลเตมหาราชา,ามันตาจาตุโลทิสาทัพทัพท,ทล,ลมานาอสังสุวะนิกปิดลาวัฒเวเตสังมายาวิโนทัสาอนอากูวันจัตนิกาสาธามายากูเดนทูเวเดนทูวิภูจวิภูโตสหจันทานโนกามาเฉทโทจักกินุคันทูนิคันทูจกัก ปานา,นาโทโอปะมัญโยจัตเทวสูโตจามาตาริจิตาเซโนจกขันทพลน,นารราชาชาโนสโพออคุปันจาศีโคเจวติมพารุ ติมบารุสุริยาวัชาสาเอเตจันเยจาราชานุคันทภาสหาราชุพีโมทามนาอภิกรรมพิคุณาสามิติวังอาถากูณภาษานาคาวสาราสหัตัชะกากัมพาราสัตตลาอากุปายค่ะสหายาติพิยามุนาทัตตัรัาจักอากูนาคายสัสิโุเอราวันโนมหานาโคโสมปะคาสามิติวังเยนาคาราเชสหะสหารันติทิป พาธิชาปัก,กิปักขิวิสุทธาจักรูเวหายาสาเตวานามาฉัตรป,ปัตาจิตาราสุปนาอิติเตสานามาัอภยันตธานาคาราชานามาสิสุปนาโตเขมมก,กาสิวพุทโธสนาหายิวาใจหิวปาวะแหอนตัน อันตานาคาสุปันาสารานมากังสูุธทธังชิตาวาชีรหาหัตเถนะสามุทางอสุราชิตาพาตโรวาสวัสเติเต ass ass อทิมันโตยัสสิโนการะกัญชามหาพิสมะอสุราธานาวขานาสาวิปจิตติสุติจิตาปาราโทนมูติสหสัสตันจาริปุตานาสเพเวโรจานามากาสานาหิตตะวันวาพาริเสนางลาหุพัฒฐมุปาคามูสัมมโยุทานิพันตันเถพิคุนาสามีติวาน,นอาอาโปจเทวะปัทวีจเตโชว,วายโยตถา,าคามู ขามุงวะรุนาวารุนาเทวาโสโมจายัสสาสหเมตการุณากายิกาอากุเทวายสัสสิโนทัสสิเอหัสรากายาสเพนนันตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวันาวันโตยัสสิโนโมทัมมนาอภิกมุงพิกุนังสัมมิติงวะนางเวทุจเทวาสหายริจัอาสมาจัตทุเวยามา จันทสุปานิสาเทวาจันทามาคุปุละคิตาสุริยสุปานิสาเทวาสุริยามาคุปุละคิตานักขานิปุละคิตาวาอากูมันทะวาหกาวัสุนังวาสาวเสโทสกุปาขะเบิดบุรินทาโททสเสเดเฮทศธากายะสเพนานตาวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวันาวันโตยัสสิโนโมธมนาภิกมุงภิกุนัสามิติวนาอาหาคูสหะปุเทวาชาละ มัคขิสิขาลีวาอริทกาจะโลชาจะอุมาปุพานิพาสีโนวัลุนาสหธรรมาจักอตุตาจะอเนชกาสุรลยะลุจิลาอากูอากูวาเสนสีโนทัสเสเดหัสธากายาสเพนนานตตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันาวันโตยะสีโนโมทามนาพีกมุงพิกุนัสสัมมิติวนาสัมนานาสัมมานามานุสามนนสุตเตมาคิถาปทุสิกาอากูอากูมโนปทุสิกาอาทากูฮารโยเทวาเยจะโลหิ ตวาสิโนปาละคามหาปาละคาอาคุเทวายัสสิโนทัสสิเดหัสสทากายาสเพนานะตะวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวนาวันโตยะสสิโนโมธัมนาภิกมุภิกุณาสามิติวนาสุกากลุมหาอาลุนาอาคุเวคานาสาสหโอทัตคาหยะยะหาปาโมขาอาคุเทวาวิจักขานาสะธามาตาหาระคชามิสกาจายัสสิโนทานายังอาขาคาปาชนโญยุทธิสาอภิวัสติทัสสิเดหัสสทากายาสเพนานะตะวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวนาวันโตยะสสิโนโมธัมนาภิกมุภิกุณาสามิติวนางเขมียาตุสิตา กธากาจายัสสิโนสัมพิตาการามาเชธาชตินามาจากอาสาวานิมานาติโนอาคูอาถาคูปารนิมิตาทัสเศธิธสทากายาสเพนานาตะวานิโนอิทิมันโตชติมันโตวนาวันโตยัสสิโนโมทัมนาพิกมุพิกุนาสามิติงวานาสาเทเตเทวานิกายาสเพนานาตะวานิโนนามาวไวเยนะอาขันชุงเยจันเยสาธิสาสหาปะบุธาชาติมักีรังโอค่ะโอขะตินะมานาสวังทักกโมขาตารังนะนาคังจันทังวะอาสิตาติตังสุพมะ มาปาระมะามาโตจ่าปุตตาอิทิมาโตสหสัสสังกุมารโอติโสจ,จ่าโสภคขัดสมีติงวานังสหสัสสพามารโการนางมาหาพมาพิาติทติอุปป,ปปโนจุติมันโตพิสมากายโยยะสิสโทสทัศเสถาอิสระอากุป,ปจักวัสิต ตีโนเตสันจามัชโตอาคาหาริโตปาริวาริโตแต่เตสตาสัมเพอะพิงเกเตสินเฮเวเกสสพามเกมาลาเสนาอภิกามิปานาสากานาสามันทิยังเอธาคานาดาปนาธาปราคินาพันธมาทูสามันตาปาริวาเลธามาโมมุจิทากจินังอิติตาถาปะมหาเสโนกนาหาเสนังอเปสัยยิปานินาตาระมหาจจะสลังกตะวนาเพราวังยะถาปวุสโกเมก โคทาะยันโตสวิชุโกตถาโสปตุปัฏฐวติสังกุโตอาศัยยงวัสเศตัมจัดสัมพังอภิญญายาวะวัคตวนาจักขุมาตโตอมันตยิสธาสาวะเกสาสนีละเตมารเสนาอภิกาเตวิชนถาภกโวเตจะอัตาปมังกุตการุงสุตวะพุทธศาสสานังวิตักลาเคหิปกามงเนสังโลมามปีอินชายุสเพวิจิตสังฆามาพยาติตายัสสิโนโนโมทันติสหะปุเตหิสาวะกาเตเชนสุตตาติ บทสวดจุลละชัยยะปกรณ์ะโมเมพุทธเตชััยชส สาระตะาณตายะธรรมิกาเตชปะปสิทธิปสีเทวาณารายะประระเมสุราสิทธิพระมาจาอินทาจะจาจาตุโรกาคัมพีรักขกา,า,าสามุทาภูตุงคังคาจะพระมาชาาระชยะปสิทธิพระวันตุเตชายะชายะธารณิธารณีอุทัิีอุทาทีนาทีนาทีชายะชายะคะคนราตนรานิใสนิไรใสเสนน้าเมรุระเมรุรชาชะ พนาราชีชยชยคัมพีรัสโสมพีนาเคนท้านาคีปีศาจจูกตากาลีชยชยะทุนนิมิตราโลคีชยชยสังสิงคีสุทาทานะมุขะชาชยะชยะวรุณะวรุณนมุขาสัาตาชยะชยะจามปา ทีนาคกุรัคันทกชยชยคัชโคนะตุรงสุการะปุชงสีหะพยาคทีปาชยชยวรุณนามุคยาตาชิตะจิตะเสนารีปุณะสุธินารดีชยชยสุขสุขาชีวิชยชยธารณีตารสัทธาสุชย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 ธารณีสาตินสัทธาชยชยะมังกรารัญญาภักวัดเเคชยชยวารุณนายเขคชยชยราคะเสสุระผู ชาเตชาชยะชยะพรมมะเมนทาคนาชยะชยะราชาธิราชชายชยะชยะปัทาวินสัพพังชยะชยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยะชยะมเหสุโรหะโรหะรินเทวาชยะชยะพระมาสุลโคชยะชยะนาโกวิรุณหโกวิรุปโกจันติมาราวีอินโทจะเวนะเตโยจะากุเวโรวรุณนปิจะาวัคขีวายโยจะปาชุนโงกุมาโรทัตตารัต ทากอัฐาระศมหาเทวาสิทธิปตาปะสาอารยโยอ,อิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะ ราโมภวันตุเตชยะธโมจสังโคจทัสสะปารจจชัยยะกังเอเตนะชัยยะจเตเชนะชัยยะโสธีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยะมังคารังชโยปิพุทธัสสิลิมาโตอายังมารัสัะจปาปิมาโตปราชโยอุโโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาพระมคานานาพาเหสีโนชโยปิพุทธัสสิลิมาโตอายังมารัสัะจปาปิมาโตปราชโยอุโโคสยามโพธิมันเถปโม ธิตาชัยยาตาถาคินอินทขะนามหิสิโนชัยโยปิพุทธสัตสิริมาโตอายามาราชาจะาปาปีมาโตปาราชโยอุ อุดโคสายสายามโพธิมันเทปโมทิตาชยยตาถาเทวคานามเห็นสีโนชโยปีพุทธศสิริมาโตอายามารัาจักปะปิมาโตปาราชโยอุโคสายามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตาถาสุปนะคานามเห็นสีโนชโยปีพุทธศสิริมาโตอายามารัตจักปะปิมาโตปาราชโยอุโคสายามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตาถาคะ นาคาคานามาเหตสีโนชัยโยปิพุทธสัสสิลีมาโตอายะมารัชจะปาปิมาโตปาราชโย,ยอุดโคสัยยามโพธิมันเทปโมทิตาชยาตาถาสัพมะ คนามาเหสีโนชัยเยนโตโพธิเลมูเลสักกยานางนัมทวัตโนเอวังตาวางวิชโยโหิชยสุชยามังคารีอาปราชิตาปารังเกสิเสปาทาวิปโขคารอาพิเศเกสะพะพุธานางอาคัปปโตปโมทติสุนักตังสุมังคารังสุปภะตาสุโหตังสุขโนสุโมโหโตตสุธีทรงพระมหาจาริสุปัทคีนังกายกรามังวาจากรมังปัทคีนังปัทคีนังมโนกามังปณิทิเตปัทคีนังปัทคีนังนิกตะวาราละพันตันเถปัทคีเนเอต อัฏฐารัาสุกิตาวิรุณหมพุทธศาสนีอโรคาสุกิตาโหธาสาหบสัพเพหียาติพีสุนันตุพลโตเยเทวอาสมิงทันเนอธิคาตาธิขายุกาสัถาหนตุสุกิตาหนตุสภัสารักษันตุสภาสสตารักขันตุชีนาสานังยากาจิปัตนยเตสสังสัพเพปปูเรนตุมาโนราายุตากาเร ปะวัสสันตุวาสังวัสาวาราหากาโลคาจุปัทาวาเตสังวะนิวารนตุจสศพาทากายาสุขังจิตตาสุขังอาราหันตุยะถาระหังบวชสวดธรรมนิยามาสุตังเอวามเเมสูตังเอกลางสาม,มายางพระขาวาสาวัติทียังวิหาราติเชตวะเนอาณาคะกับ,บินทิกัสะอารามีตัตตาระโคพระข่าวาพิขุอามันเตศพีขาวโวติพัต พระทานเตติเตพิกูพะขะวะ่าตปัจจสูุพระขาวว่าเอตัโวจะอุปาทาวาพิกาเวตถาคตานาอนุปปาทาวาตถาคตานางทิตาวาสาธาตุธรรมติตตาธรรมะนิยามาตถามาตาสัพเพสังขาราอนิจจติสัตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิพุชิตาวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัทถเปติวีวะวะราติภิก วิภาชาติอุตานิการติสัพเพสังขาราอนิจติอุปาราวาพิกเวแตถาคตานาอนุปาทาวาตถาคาตนาธิตาวาสาธาตุธรรมติตาตาธรรมานิยามาตตาาตสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคาโตอภพิ พิสัมพุชาติอภิสัมเติอภิสุชิตวะอภิสัมเตวะอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัทถาเปติวิวารติวิภาชติอุตตานิการโรติสัพเพสังคาราทุกขติอุปาทาวาพิฆเวตถาคาตานังอนุปาทาวาตถาคาตานังทิตตตาวะสาธาตุธรรมทิตตตาธรรมะนิยามะนามาตาสัพเพธรรมะอนัตติตตตังตถาคตโตอภิ ส,ส,สัมพุชาติอภิสามเมติอภิสัมพูชิตาวะอภิสามเมตาวะอจิกขติเทเสติปัญญาเปติปัตถะเปติวิวารติวิภาชาติอุตานิกาโรติสัพเพธมะอาณาตติอัฐมาโวจะภะขาวะอัตตะอัตตมานามมนาเตภิขูภัคดวะโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวะพเทกการตคาถาอาติตางนานาวะขะเมยยะนับปาติกังเขอาณาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพววงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาติตามปะฮีนันตันอปานันจานาคาตังสิ่งใดเป็นอดีตก็ลาไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันันจะยโยธรรมมังตะถาตถาวิปัสติอาสังหีระอสังกุปังตังวิถามะนุรือหาเลหาเย ผู้ใดเห็นทำอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นน,นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคอน,อนแคตเขาควรพ,พ่อคุณอาการเช่นนั้นไว้อชีวะกิจจามาตาปังโอชัญญามารานังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทําวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นณหีโนสังข์รันเตนะมหาเสนาเนนะมัจุนาเพราะการผัดเปลี่ยนต่อมัจุราซึซ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสําหรับเราเอวังวิหารีมาตาปิงอโหรตตมะ ตันีิตังตางเวพัตเทการะโตติสันโตอาจิกาเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคานทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้ราตีเดียวก็น่าชม บมส่วนละมส่วนธรรม pues mm. าร nah. มาสังเวขาปัจจเวคนะสัพเพสังคาระอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังคาระทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกทนยากพอเกิดขึ้นแล้วแก่แก่จ็ตตายไปสัพเพธรรมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมีใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่า เราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอัจทวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณะนังความตายเป็นของยั่งยืนอวัสังมายามาริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปาราิโยสาเนตนางเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอานี้ยังยะตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณงเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอะ จิรังร่างกายนี้มีได้ตั้งอยู่นานอเปตะวิญญาณโนครั้นปัจจักวิญญาชนโถอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเส,สตสติจากนอนทับป,ปัทวิงซึ่งแผ่นดินกับดินคารางอีวะดุดังว,ว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนี้รับทางหาประโยชน์มีได้อานิจจาวตาสังขาราสังคารทั้งหลายไม่เจียงหนออุป,ปาทะวะยะยะธรรมโมธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุป,ปชิตตวานิรุต ฉันติคันเกิดขึ้นแล้วย่ำดับไปเตสังวุปะสะโมยุสุขโหขอ,ขอความเข้าไปสงบระง,งับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามารันติจะสัตวทั้งหลายทั้งปวงก,กาลังตายอยู่มารินสุจะมะลิสตะเลที่ตายแล้วและกําลังจะตายตัเทวหังมาลิสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนทีเมเอถะสังไยโยความส,สงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวนเมตตายังกินจิยังกินจิสูตรสารางกามังสัพเพหิสภาเตหิกาตังป,ปุญญาโนอะนุโมทันตุสูนันตุโพโตเยเทเว,วาอัสมิงธานิอธิคตตาธีคายุกาสัทัส ตาหนตูสุกิตาหนตูทุกขาปมุตจนตูมาตาปีตาสุกิตาหนตูทุกขาปมุตจนตูสัพเพยญาติกาสุกิตาหนตูทุกขาปมุตจนตูสัพเพอาญาติกาสุกิตาหนตูทุกขาปมุตจนตูสัพเพปิสาสัพเพยยาขาสเพเปตาสุกิตาหนตูทุกขาปมุตจนตูสัพเพอาจาริยุปัชยายะสุกิตาหนตูทุกขาปมุตจนตูสัพเพนักตาสุกิตาหนตูทุกขาปมุตจนตูสัพเพเทวาสุกิตาหนตูทุกขาปมุตจนตูสัพเพสามาตินังสามิชันตูโอ บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนโมโพธิสตัตว์อาคันติมายะาอิติภะข่าวะนโมโพธิสตัตว์อาคันติมายะอิติภะขาวะนโมโพธิสัตว์อาคันติมายะอิติภะคะาววะ บทสวดปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินิถุเปคะเรโพทิสคะเรตหิงตาหิงตาธรรมมาธาเนนะภาวันตุกุชิตาโสทิงการุณเตถาวิหารมันตะเรเทราจามัชานาวากาจาพิฆาโวสารามีกาธานาปฏิอุปัสสะกามาจารเทสะนิฆามาจาริสราสัปปานะปุตัสุกิตาภาวันตุเตชะราภูชัยเยปิจจะอันทัศสัมภาวะสังเสีธชาตาอัทโวปปาติการนิยังนิกังธรรมวารังปกิจเจเตสัมเพปิทุคัสสะการุณตุสังขายังทัตตุจีลังสตังธรรมโมธรรมมาธาราจปุ คาราสังโฆโหตุสมะโควะอัธายะจะหิตายะจะอัมเหระคันตุสัทธมุลสัมเพปิธรรมะจาริโนวุธิสัมปะปุณเยามาธมีอรลียาปเวทิเตปัสัานาโหตุสัเพปิปานิโนพุทธศาสนีธรรมะธารามภเวชันโตกาเรเทวตปวัสสตุวุธิภาวะวายาสัตตานางสมิทางเนตุเมธานีมาตาปิตาจะอันตระชังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังธมีนาราชโนปะชังรักขันตุสัพพาธา เบอร์โสเทวตาอุโยชาะคาถาทุกขปะตาจานิทุกขะพยาปตาจานิพยโสกปะตาจานิโสกะโหตุสเพปิปานิโนโอเอตาวาตาจะอามีสัมภาตังปุญญาสัมปะทางสเพเทวานุโมทันตุสัมภปิติสิทิยาทานังทันตุสัทายาสีลัลักขันตุสภะตาภาวานาภาลิตาโหตุขัชันตุเทวตาคาตา บอสวนสูมังคาราคาถาโหตุสัพพังสุมังคาราลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธะนุภาเวนะสติทีโหตูนิลานตาลังโหตุสัพพังสุมังคาราลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธามานุภาเวนะโสติทีโหตูนิลานตาลังโหตุสัพพังสุมังคาราลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสติทีโหตูนิลานตาลัง สัพเพบุตถาระปตาปเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจเตชินาระขังภราหมีสัพพโสสัพเพบุตถาระปตาปเจกานันจะยังพระอรหันตานันจเตชินาระขังภราหมีสัพพโสสัพเพบุตถาระปตาปเจกานันจะยังพระอรหันตานันจเตชินาระขังภราหมีสัพพโสสัพเพบุตถาระปตาปเจกานันจะยังพระอรหันตานันจเตชินาระขังภราหมีสัพพโสสัพเพบุตถาระปตาปเจกานันจะยังพระอรหันตานันจเตชินาระขังภราหมีสัพพโส สัพพิพุทาปราปตาปเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจเตเชนาระขังภระมีสัพพโสสัพพิพุทาพราปตาปเจกาณจะยังพระรังอรหันตานันจเตเชนาระขังพระมีสัพพโสสัพพิุทาพราปตาปเจกาณจะยังพระรังอรหันตานันจเตเชนาระขังพรมีสัพพโสด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสรรยายพระพุทธมนนี้ข้าพเจ้าขอกะน้อมก้าอุทิต ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าเศริกิจพระบระมราชินีนาถพระบร,ะระมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสุสวรรคาลายขออนิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพะสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แก้วคาดปลอดภัยจากทุโกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งได้ได้ันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยาก ยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลละนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน,น้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพะปิตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายเรารวมถึงวัตถุมงคลทั้งพวงที่สามสิ่งอมูลเลนได้จัดสร้างขึ้นให้เปียบด้วยพุทธนุภาพเทวารุภาพและดิทนุภาพ,าภาพอันศักดิ์สิทธิ์อันนวยผลให้เป็นสิริมงคล แก่ผู้ครอบครองและผู้บูชาทุกประการเธอ